กรมสรรพากรเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ 753 อัตรานะครับ เป็นการเปิดรับครั้งใหญ่เลยนะครับ โดยตำแหน่งต่างๆที่เปิดรับสมัครก็ได้แก่ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือตำแหน่งประเภทวิชาการในระดับปฏิบัติการเนี่ยเขารับ 2 ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งที่ 1 ก็คือตำแหน่งนักวิชาการภาษีปฏิบัติการจำนวน 40 อัตรา คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรีในสาขา วิชาบัญชี สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ หรือบริหารธุรกิจ และสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปจากสำนักงานกพ. 2 ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการจำนวน 8 อัตรา คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาทางคอมพิวเตอร์ และสอบผ่านภาคกจากสำนักงานกพ.ด้วยนะครับ ตำแหน่งต่อมาเนี่ยเป็นตำแหน่ง ประเภท ทั่วไประดับปฏิบัติงานก็จะมี 5 ตำแหน่งด้วยกัน 1 ตำแหน่งเจ้าพนักงานสรรพากรปฏิบัติงาน ตรงนี้รับเยอะนะครับจำนวน 540 อัตราด้วยกัน คุณสมบัติ วุฒิการศึกษาเนี่ยรับวุฒิปวส ในสาขาบัญชี การเงินการธนาคาร การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ภาษาต่างประเทศธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์ การจัดการธุรกิจค้าปลีก การจัดการธุรกิจท่องเที่ยว การจัดการทั่วไป การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเลขานุการ การโรงแรม และบริการ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ วิชาการบริหารธุรกิจ การจัดการสาขาวิชาการจัดการสำนักงาน เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ตรงนี้ในส่วนของวุฒิปวสนะครับ หรืออนุปริญญาหลักสูตร 3 ปีต่อจาก มัธยมศึกษาตอนปลายในสาขาบัญชี บริหารธุรกิจ การจัดการ การจัดการทั่วไปสาขาคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาอุตสาหกรรมบริการ สาขา ทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือภาษาและวรรณคดีนะครับ และจะต้องสอบผ่านภาคก ของสำนักงานกพ.ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน รับจำนวน 90 อัตรา วุฒิปวส ในทุกสาขาวิชาเลยนะครับ หรืออนุปริญญาหลักสูตร 3 ปีต่อจากมัธยมศึกษาตอนปลาย ทุกสาขาวิชาเช่นเดียวกัน และสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปในระดับปวส และอนุปริญญา ต่อมา 3 ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานจำนวน 30 อัตรานะครับ รับวุฒิการศึกษาทางด้านบัญชี การเงินการธนาคาร การตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ภาษาต่างประเทศธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์ ธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจท่องเที่ยว การจัดการทั่วไป การโฆษณาประชาสัมพันธ์ เลขานุการ การโรงแรม การจัดการทรัพยากรมนุษย์ บริหารธุรกิจ การจัดการ การจัดการสำนักงาน เทคโนโลยีสารสนเทศ หรืออนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี ในสาขาวิชา เหมือนกับในส่วนของวุฒิปวสนะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ของภาค ของกพ.ในวุฒิการศึกษาที่สมัครนะครับ ต่อมา 4 ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน รับจำนวน 40 อัตรานะครับ รับทั้งวุฒิปวส และวุฒิอนุปริญญาหลักสูตร 3 ปีต่อจาก มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ในสาขาวิชาทางบัญชี การเงินการธนาคาร การตลาดคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ นะครับวิชาธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ภาษาต่างประเทศธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะต้องสอบผ่านภาคกในวุฒิการศึกษาที่สมัครสอบด้วยนะครับ ต่อมา 5 ตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงาน จำนวน 5 อัตรานะครับ วุฒิปวส ในระดับ ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีโทรคมนาคม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรืออนุปริญญาก็ได้นะครับ ในสาขา เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ หรือทางอิเล็กทรอนิกส์ และเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปในวุฒิการศึกษาที่สมัครสอบนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะสมัครสอบเนี่ย คุณผู้ชมสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม 2565 ไปจนถึง 30 สิงหาคม 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ tax.thaijobjob.com/ ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะ